สองจุดสี่ การทดสอบโดยอนุพันธ์อันดับหนึ่งนี่ให้เห็นเฉยๆจริงๆแล้วเป็นพื้นฐานนะ อยู่ในชั้นมัธยมนะครับทฤษฎีนี้ นักศึกษาเคยเรียนมาแล้วหรือในระดับปวชนะอันนี้นะแต่ทบทวนเดี๋ยวหน่อยเราไปสู่ทฤษฎีบทที่สอง ดูนะครับ สมมุติให้ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่จุดวิกฤตวิกฤต x ศูนย์ เห็นไหมครับนักศึกษาต้องหาจุดวิกฤตก่อนจากนั้นถึงจะทดสอบได้ว่าเป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ที่จุดนั้น ถ้าอนุพันธ์ เป็นบวก ในช่วงที่ไม่น้อยกว่าเห็นไหมครับช่วงเล็กๆที่ x น้อยกว่า x ศูนย์ และ อนุพันธ์เป็นลบ ถ้า x มากกว่าในช่วงเล็กๆนั้นเห็นไหมครับและ x มากกว่า x ศูนย์ แล้ว f มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์ที่จุด x ศูนย์ กราฟเมื่อกี้ครูครูใช้แบบจำลองกราฟสูงสุดสัมพัทธ์เห็นไหมครับในทางกลับกัน ถ้าในช่วงเล็กๆที่ x น้อยกว่า x ศูนย์เนี่ยเห็นไหมครับ x น้อยกว่า x ศูนย์ ช่วงนี้ แล้วอนุพันธ์เป็นลบ แต่พอ x มากกว่า x ศูนย์ ในช่วงเล็กๆนี้นะ อนุพันธ์เป็นบวก มันเป็นลบแล้วบวกลบแสดงว่ามัน มันลดลงเห็นไหมครับลดลง นั่นความชัน ไหมครับกลับกันกับเมื่อกี้ฉะนั้น f ให้ค่าต่ำสุด กราฟมันจะ เปิดบนไง คือปาดกราฟมันเมื่อกี้เปิดล่างคว่ำนะตอนนี้กราฟเปิดบน แต่ถ้าเป็นอย่างอื่น x น้อยกว่า x ศูนย์ ก็เป็นบวกและ x มากกว่า x ศูนย์ ก็เป็นบวกคือไม่ได้อย่างนี้สรุปไม่ได้นะครับ นี่ ถ้า x น้อยกว่า x ศูนย์ แล้วความชันยังเป็นบวกแล้วมากกว่า x ศูนย์ ความยังความชันยังเป็นบวกเหมือนเดิมนี้ที่จุด x ศูนย์ ก็ไม่ใช่ค่าสุดขีดเลยนะ เช่นเดียวกัน x น้อยกว่า x ศูนย์ นี่ความชันเป็นลบ x มากกว่า x ศูนย์ ความชันตรงนี้ก็ยังเป็นลบอีกก็ไม่ไม่ใช่มันต้องต้องสอดคล้องสองเงื่อนไขข้างบน ทฤษฎีนี้เขาพิสูจน์ในชั้นสูงจริงแต่ประยุกต์ใช้ในระดับมัธยมศึกษานะครับชั้นม หก นี้ เรียนแล้วนะ ปวชเรียนแล้วนะครับแต่เราจะไม่ใช้ทฤษฎีนี้เรากำลังจะไปพูดทฤษฎี การทดสอบโดยอนุพันธ์อันดับสองนะครับ